ผมจะให้กูน ได้แหละมันมีสองข้างนี้หน่อย
มันไม่มีเม็ด
ชีวิตของมดเปรียบเป็นมดสมชื่อ บอบบางและไร้น้ำหนัก พร้อมจะถูกพัดไปกับสายลมแห่งโชคชะตาเสมอ ตลอด ยี่สิบ กว่าปีสายลมนั้นพัดพาเธอไปฝ่าฟันมาหลายบทบาทเหลือเกิน เพิ่งจะไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่สายลมแห่งโชคชะตาหยุดผันผวน ชีวิตของมดจึงได้มาดำเนินต่ออยู่ที่นี่ หมู่บ้านลำหาด ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ในตาใสซื่อคู่นี้เหมือนไม่มีอะไรซ่อนอยู่ แต่ใครจะไปรู้ว่าทุกก้าวของชีวิตเธอเต็มไปด้วยบาดแผล ไม่เว้นแม้กระทั่งเสียงร้องไห้ครั้งแรกของเธอที่ดังมาจากกองขยะ ใช่ครับ เธอคือเด็กหญิงผู้เคยถูกทอดทิ้งไว้ในจุดที่ไม่มีใครคิดว่าจะมีชีวิตงอกงามขึ้นมาได้
ก็ทีแรกก็ถามป้า ป้าหนูใช่ลูกป้าไหมไม่ใช่ ป้าก็บอกเก็บเองมาจากถังขยะอย่างนี้
เหรอทำไมถึงได้ถามป้าว่าหนูใช่ลูกป้าไหมเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็มันสงสัยอะมีความสงสัยมัน
ทำไมถึงสงสัยอยู่ดีๆถึงสงสัย
ไม่รู้อะเซนซิทีฟมันบอก
อ๋อ เซนส์มันบอก
ค่ะ
อืม
ทีนี้ป้าก็เลยเฉลยว่าเก็บเองมาจากถังขยะดูรายการพี่แล้วก็คิดถึงแม่ร้องไห้ตลอด เพื่อนมันชอบล้อด้วยแหละ
อ๋อ เพื่อนชอบล้อ
ใช่แหละรู้รู้สึกว่ามันเป็นปม
ชอบล้อ
พ่อแม่ก็ไม่มีแม่มีไหมเนี่ยมันว่า
อ๋อ แล้วเรา แล้วเราตอบว่าไงอะ
มีแต่ป้าหนูก็ว่า
มีแต่ป้า เพราะเราเรียกป้ามาตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ?
ใช่ค่ะ ป้าจันเขาเก็บมา
ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว ชะตาของชีวิตเด็กหญิงยังไม่ถูกลิขิตให้จบลงที่กองขยะ เมื่อเสียงร้องไห้ของเธอลอยไปเตะหูพนักงานกวาดถนนชื่อป้าจัน กลายเป็นว่าเวลาชีวิตเด็กหญิงจึงได้เดินต่อไปบนโลกกว้างใบนี้
เหนื่อยไหมมด
เหนื่อยอยู่ค่ะ
ทุกวันนี้รู้สึกยังไง เวลาอยู่กับตัวเอง ไม่รู้ลมอะไรหอบ
รู้สึกน้อยใจแม่ เหมือนแม่ไม่รักเราหรือเปล่า เหมือนแม่รักน้องมากกว่าอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆอยู่กับป้าจันเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเค
โอเคนี่คือ
แต่ไม่ชอบพ่อ เพราะว่าพ่อเหมือนคนโรคจิตอะตีหนูตีหนูด้วยท่าไหนไม่รู้หูฉีก ป้าจันก็พาไปโรงพยาบาล ป้าเล่าให้ฟังใช่แล้วหนูก็ฝังใจไม่ชอบพ่ออีกเลย
เหรอ เดี๋ยวนะ ทำไมถึง ถึงอยู่กับพ่อ แล้วพ่อมาได้ยังไง ทำไมไปเจอ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นญาติของแม่หรือเปล่า แม่ก็รู้จักคนชื่อป้าจันด้วย แม่ก็เคยแพะแม่ก็เคยมาหาป้าจัน
แม่ก็รู้จัก
ตอนเด็กๆพ่อกับแม่แย่งหนูหนูก็จะไม่ชอบพ่อหนูก็จะอยู่กับแม่มากกว่า
แล้วพอนี้หลังอยู่กับป้าจันเจอคุณพ่อ พ่อมาตีเราก็เลยฝังใจไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นชีวิตของมดเป็นยังไงต่อ
ใช่ ก็อยู่ในสถานสงเคราะห์ใช่
อยู่กับป้าจันถึงอายุเท่าไหร่ถึงได้เข้าไปสถานสงเคราะห์
ตอนอนุบาลสองเอง
ป้าจันเป็นคนพาหนูเข้าไปในสถานสงเคราะห์เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ ครูเขาเหมือนมาเที่ยวงานวัดน่ะ
อ๋อ ครู ครูเขารู้จักกับป้าจันเหรอ
ไม่ค่ะ เขาไปเที่ยวงานวัดที่ภูเขาทองค่ะ
อ๋อแล้วไปเจอหนูได้ยังไง
ใช่ ก็หนูก็อยู่กับป้าจันพอดี ป้าจันน่ะอาศัยอยู่ในวัดอยู่แล้ว ครูสถานสงเคราะห์เขาเลยขอใบเอกสารอะไรของจากป้าจันไป
แล้วหนูอยู่ในสถานสงเคราะห์เป็นไงบ้าง
ก็เหมือนอยู่ในคุกอะ <laughs> เหมือนอยู่ในคุก
ฮะ ทำไมอ่ะ
ก็มันมีระเบียบเยอะไงคะ
อ๋อ ทุกที่ก็ต้องมีระเบียบแหละ ถูกแล้ว อืมอืมอืม แล้วเราอยู่ในนั้นเราไม่มีความสุขเลยเหรอ
ก็มีความสุขบ้างไม่มีความสุขบ้างนั่นแหละ
อะไรที่ทำให้มีความสุขในสถานสงเคราะห์
ก็รู้สึกว่าการได้เป็นพี่คนโตต้องคุมน้องเล็กๆอย่างเงี้ยเราเป็นเราเราจะมีน้องเลี้ยงอย่างนี้นะอย่างนี้แหละ
อ๋อ อืม มีอำนาจ
<laughs> ใช่ใช่
สั่งได้
หยุดถ้าเถียงไปนั่งสมาธิอะไรแบบนี้นะ <laughs> ใช่แต่เราไม่ชอบเป็นลูกน้องเพราะว่า
อ๋อ อันนั้นคือโมเมนต์ที่มีความสุข
รุ่นน้องนี่จะต้องโดนรุ่นพี่รังแก
ไทม์ไลน์ชีวิตที่ไม่ค่อยชัดเจน มีพ่อกับแม่โผล่มาในความทรงจำครั้งแรกพร้อมหน้า แต่สถานการณ์ไม่เอื้อต่อคำว่าครอบครัว เด็กหญิงมดจำใจถูกสลักคำว่ากำพร้ากลางหน้าผาก จึงไม่ผิดคาดที่เส้นทางชีวิตของเธอต้องไปเติบโตในสถานสงเคราะห์ วันที่ทำให้เด็กหญิงผู้กำพร้ายิ้มกว้างและหัวใจพองโตได้มากที่สุด คือวันที่แม่กลับไปเยี่ยมเธอ
วันนั้นหนูประทับใจมากหนูว่านึกเป็นพี่สาวหนูหนูก็เผลอเรียกเฮ้ยทำไมพี่ขอโทษนะคะพี่สาวกูสวยจังวะไม่ใช่พี่สาวมึงนะนี่นี่แม่มึงเพราะเพราะว่าเพราะเพราะว่าไม่เจอกันหลายปีแล้วหนูก็ดีใจมากเฮ้ยแม่กูสวยขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใครบอก
หนูก็ดีใจมากหนูก็กอดแม่แบบร้องไห้เลยค่ะ
อ๋อ เหรอประกวดหนูน
ใช่แล้ว
เอ๊ย หนูนพมาศอยู่ในสถานสงเคราะห์
ใช่ค่ะตอนนั้นหนูประกวดนางนพมาศพอดีแม่ก็ไปเยี่ยมหนูว่า
อืม
นี่แม่ใช่ไหม ใช่หนูก็วิ่งเข้าไปกอด
อืมแล้ว
แม่เลี้ยงเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหนูถ้วยหนึ่งให้เงินมาร้อยหนึ่งหนูจำได้
เหรอ อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยวมื้อนั้น
อร่อย กินกับน้องด้วย
น้อง
น้องสาว
น้องสาว ทำไมถึงร้องไห้ตอนนึกถึงตอนกินก๋วยเตี๋ยว
ก็ไม่รู้อะเรารักแม่เราคิดถึงแม่อะ
เหรอ พูดว่ารักแม่ได้เต็มปากเลยเหรอ ทำไมถึงคิดถึงเขาขนาดนั้นน่ะ
ไม่รู้อะถ้าเขาไม่รักเราเขาคงไม่ตามหาเรา
อำลากันยังไงวันนั้น อะ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วยังไงต่อ
ก็กอดกอดกัน
กอดกัน แม่บอกหนูว่าไง
แม่บอกว่า แม่มีแฟนใหม่นะมดรับได้ไหมหนูก็บอกว่ารับได้
เหรอ
ใช่แต่ว่าแฟนใหม่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม ครั้งที่สองแม่มาเยี่ยมเป็นยังไงแม่มาเยี่ยมตอนไหน
แม่มาเยี่ยมตอนปหก
ปหกอยู่บ้านราชวิถี
ค่ะ
อันนั้นโทรนัดคุยกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็คือ
แม่แม่คือว่าคือว่าหนูได้ยินเสียงย่าด้วยนะก็คือแม่ของแม่อีกทีหนึ่งอะแต่หนูไม่เคยเห็นหน้าใช่เลยยายของหนู
ยาย อ๋อ
ยายบอกว่าทำไมไม่จองเรียนไว้ให้หลานล่ะไอ้นุชอย่างงู้นอย่างนี้แม่ก็คือจองไว้ให้แล้วแม่มาบอกว่าคิดถึงเหมือนกันนะ
อ๋อ
แม่จะเอาไปอยู่ด้วยพากลับบ้านอย่างนี้
แม่ยังสวยเหมือนเดิมไหมวันนั้น
สวยเหมือนเดิม
หรอ
สวยกว่าลูกอีก
<laughs> สวยกว่าลูกอีก แล้วแม่บอกว่าไง ที่บอกว่าเรื่องโรงเรียน
แม่บอกว่า แม่แม่จองเรียนไว้ให้มดแล้วนะอย่างนี้ใช่ หนูจำได้
ตอนปหก
ใช่ค่ะ
อืม จองโรงเรียนมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม แล้วพอได้ยินประโยคนั้นแล้วยังไงต่อ
ดีใจที่ว่าตัวเองจะต้องได้กลับบ้านแน่
ดีใจ เตรียมอะไรไว้หมดแล้วเหรอ
ใช่เตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรไว้หมดแล้วคือพร้อมจะกลับบ้านกับแม่แล้วน่ะ แม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์คันขาวมาเลย
หรอ
มากับน้องสาวหนู
อ๋อ จะได้กลับไปอยู่กับแม่แล้วอะไรเงี้ยนะ
ใช่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับก็ร้องไห้เลย
ทำไมไม่ได้กลับอ่ะ
ครูเขาไม่ให้กลับเขากลัวแม่ดูแลเราไม่ได้หรือเปล่า
อ๋อ
อย่างนี้
หลังจากนั้นได้เจอแม่อีกไหม
ไม่
ปหกคือครั้งสุดท้ายที่เด็กหญิงได้เห็นหน้าแม่ แม้จะเฝ้ารอวันแล้ววันเล่าก็ไม่มีวี่แววว่าแม่จะกลับมาหา หกปีต่อมาก็มีผู้ใหญ่ใจดีมาอุปการะเด็กสาวสงเคราะห์ไปดูแล ชีวิตที่ดำเนินไปวันต่อวันกับครอบครัวบุญธรรม วันหนึ่งจุดเปลี่ยนก็มาถึง เมื่อเธอพบรักกับหนุ่มสุรินทร์ลูกจ้างของพ่อบุญธรรม เส้นทางชีวิตตัวคนเดียวจึงเริ่มนับหนึ่งกับคำว่าครอบครัวของตัวเองในฐานะสะใภ้พลัดถิ่น อยู่ที่บ้านลำหาดจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นี่แหละครับ
แฟนคนนี้ก็ไปเจอพ่อเลี้ยงหนูนั่นแหละเป็นลูกน้องของพ่อเลี้ยงอีกทีหนึ่ง
อ๋อก็
ก็ไปปิ๊งรักกันอยู่ที่พัทยา
แนว ไป <laughs> ไปอยู่ที่พัทยา
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ยังไงย้าย
ก็รักกัน
อืม มีลูกด้วยกันสองคน
ค่ะ
อืม แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านแฟนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในวัย ยี่สิบแปด ปี สถานะของมดเป็นแม่ลูกสองแล้ว ทว่าความรักในมุมของลูก มดเองกลับเคยได้สัมผัสมันแค่เพียงสองครั้งในความทรงจำอันเลือนราง ความตั้งใจที่เธอพยายามติดต่ออีเต้ยอีจันวันนี้ ก็เพื่ออยากตามหาแม่ของตัวเองให้ได้พบหน้ากันอีกสักครั้ง โดยหลักประกันที่มีคือหัวใจและใบเกิดครับ
มีสูติบัตรอยู่นะ รูปรูปว่าต้องหาในเฟซอะแม่ชอบถ่ายรูป
อืม มีเฟซแม่ด้วยเคย
เคยค้นหาแต่ว่ารูปแม่น่ะชอบถ่ายรูป แต่ว่าไม่ออนหลายปีแล้ว
ถ้าพี่เต้ยไปตามหาแล้วแม่บอกว่า ไม่เคยมีลูกชื่อมด
ก็ต้องทำใจทำรับ
จะเสียใจไหมอะ
ก็เสียใจครึ่งหนึ่งค่ะ
คิดว่าถ้ามีแม่เข้ามาอยู่ในชีวิตจะเกิดอะไรขึ้น
ดีกว่านี้
คิดอะไรอยู่ทำไมถึงร้องไห้
คิดถึงแม่ คิดถึงแม่อย่างเดียวเลย
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
คิดถึงน้องด้วย ไม่เคยเจอยายสักครั้งเลย เคยได้ยินเสียง
แล้วอยากเจอตาไหม
อยากเจอทุกคนเลย
อ๋อ
เหมือนอยู่คนเดียวอะ ปรึกษาใครก็ไม่ได้
เวลาปรึกษาใครไม่ได้ทำยังไง
ก็ต้องเก็บไว้คนเดียว
แล้วเวลามีปัญหาทำยังไงอะ
ก็เดินไปบอกย่าเขานี่แหละ
ถ้าสมมติว่าวันนี้ แม่มายืนอยู่ข้างหน้านี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น
อยากกอดแม่ อยากบอกรักแม่ คิดถึงแม่ สักครั้งในชีวิตก็ดี
ไม่โกรธไม่น้อยใจ
หัน หันไป
ฮะ
ทำไมมีแต่คนเขามีแม่ เอ้า ทำไมเราไม่มีเหมือนเขา
สิบหก ปีที่สัญญาณแห่งความรักความคิดถึงของแม่ขาดหาย ทิ้งให้เด็กสาวเผชิญโลกกว้างเพียงลำพัง โดยที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะรับรู้ถึงความคะนึงหาหรือไม่ ต้องคอยเอาใจช่วยสะใภ้พลัดถิ่นคนนี้กับภารกิจแห่งความหวังตามหาไออุ่นแม่คืนใจนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้